ผ่อนแล้วได้ของเมื่อไหร่ Shopee Lazada JD Central และทุกๆอย่างเลยละกัน คือเป็นเรื่องที่ถามมาเยอะมากนะสำหรับคลิปผ่อนของกับ Lazada Shopee JD Central หรือผ่อนของกับเว็บอื่นๆเนี่ยว่าเราจะได้ของเมื่อไหร่
ยังไงรบกวนกดติดตามช่องผ่อนยืมกู้ทำให้ดูด้วยนะครับ ช่องนี้จะพูดถึงเรื่องการผ่อนยืมกู้เงินเป็นหลักๆ มีอะไรก็สอบถามได้ในคอมเมนต์นะ และก็อยากจะให้ทุกคนดูคลิปเตือนอันตรายจากการผ่อนและกู้ยืมเงินด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ก็ขอสรุปเลยกันนะครับว่าการผ่อนของพวกนี้ทั้ง Shopee Lazada และ JD Central เนี่ยได้ของเมื่อไหร่ ก็คือทันทีที่เรากดซื้อของไม่ว่าจะเป็นการผ่อนของหรือการชำระด้วยเงินเต็มเนี่ยเมื่อการชำระเงินเสร็จสมบูรณ์แล้วร้านเขาจะต้องส่งของออกมาทันที ซึ่งเร็วสุดๆที่ผมเคยได้นะคือวันพรุ่งนี้สำหรับวิธีการดูว่าสินค้านั้นส่งเร็วแค่ไหนเลยผมก็จะสรุปให้ฟังด้วยนะ ข้อที่ 1 คือลองดูในสินค้าดูว่าเขาจะส่งมาวันไหน อย่างใน Shopee เนี่ยลองกดตรงจัดส่งดูเขาจะบอกว่าได้รับภายในวันที่เท่าไหร่ ก็พอช่วยได้ระดับหนึ่งหรือ Lazada เนี่ยก็จะเขียนออกมาเลยว่าได้รับภายในวันไหน JD Central ก็เหมือนกัน ก็จะมีบอกอยู่ว่าได้รับภายในวันไหน แต่เป็นการประมาณเฉยๆนะครับ ข้อ2นะครับก็ต้องลองดูในคอมเมนต์ดูว่ามีคนด่าว่าส่งช้าหรือเปล่า แต่ก็ต้องบอกนิดนึงว่าคำว่าช้าของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากัน อย่างกรณีผมนะ 4 วันไม่ได้ของเนี่ยถือว่าส่งช้า ข้อที่3นะครับบางร้านเขาจะบอกว่าตัดยอดตอนกี่โมง ถ้าเกิดว่าเราซื้อก่อนตัดยอดเขาเนี่ยของที่ส่งเนี่ยจะมาเร็วขึ้น 1 วัน แต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อของหลังจากที่เขาตัดยอดเนี่ยของที่ส่งก็จะเลื่อนไปอีกวันหนึ่งเพราะว่าเขาตัดยอดทุกช่วงเวลาหนึ่งไงปกติเห็นอยู่ที่ประมาณ 11 โมงนะ ถ้าเกิดว่าเราซื้อตอนเช้าเนี่ยเขาอาจจะส่งวันนี้เที่ยงเลย แต่ถ้าเกิดเราซื้อตอนบ่ายเนี่ยเขาอาจจะไปส่งพรุ่งนี้ตอนเที่ยงแทน ข้อที่4นะครับช่วงที่มีโปรโมชั่นอย่าง 7 เดือน 7 8 เดือน 8 9 เดือน 9 อะไรพวกเนี้ยช่วงเนี้ยคนจะสั่งของเยอะมากร้านเขาส่งไม่ทัน ก็ต้องเข้าใจนะตรงนี้ พอร้านเขาส่งไม่ทันเนี่ยการส่งของมันก็เลยช้าเป็นเรื่องปกตินะ ข้อที่ 5 ของชิ้นใหญ่เนี่ยมันจะส่งช้ากว่าปกติเพราะวิธีการส่งของเนี่ยของชิ้นเล็กๆเนี่ยจะส่งเร็วมากปุ๊บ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 แต่ของชิ้นใหญ่เนี่ยเหมือนเขาจะรอให้มีรถโกดังทีนึงแล้วก็วิ่งส่งทีนึง ดังนั้นถ้าเกิดคุณซื้อของชิ้นใหญ่ไม่ต้องตกใจส่งช้าแน่นอน ข้อที่ 6 ครับ อันนี้ชัวร์มากว่าช้าชัวร์ก็คือส่งจากต่างประเทศ ส่งจากประเทศจีนอย่างเงี้ยนานแน่นอน ที่เร็วสุดที่ผมเคยเจอคือ 5 วัน ถือว่าเร็วมากนะ 5 วันเนี่ยแต่ที่นานสุดๆเลยคือ 45 วัน คือสั่งเสร็จแล้วผมลืมไปแล้วอะแล้วก็พอส่งมาเสร็จปั๊บเอ๊ะเราสั่งด้วยเหรอก็เลยจะบอกนิดนึงว่าถ้าเกิดใครต้องการด่วนๆแนะนำให้สั่งร้านในไทยนะครับ ยังไงก็ถือว่าช่วยคนไทยด้วยกันแล้วกันนะ ก็สำหรับคลิปนี้ผ่อนแล้วได้ของเมื่อไหร่ก็ขอจบลงเท่านี้กันนะครับ ขอบคุณมากครับ